เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ ดูไอ้นี่ดิทุกคนคือผมพยายามที่จะทำ stage สองของผมอยู่ดีๆใช่ไหม อยู่ๆแม่งก็วิ่งมาตีผมเว้ย แล้วมันก็ตายผมก็เลยเลือกที่จะอุ้มแม่งอยู่อย่างเงี้ย อ่ะดูว่ามึงจะว่างหรือเปล่า เพราะว่ากูอยู่ได้ทั้งวันเลย <laughs> พับจอไปทำอย่างอื่นได้นะครับผม ถ้ามึงไม่ออกก็เรื่องของมึง แต่ถ้าแค้นก็อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ อืม ดูว่ามันจะทนได้แค่ไหน คือแบบเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็วิ่งมาตีผมแบบไม่เข้าใจจริงๆ พวกเชียนี่ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่ใน map ของไทโซเดี๋ยวผมจะมาแจกเซตในการลง PVP ทำ stage หนึ่งกันนะครับผม เซตที่ผมใช้อยู่นะทุกคนอาจจะเป็นเซตที่ไม่ได้ดีที่สุด แต่มันก็เป็นเซตที่ทำให้ผมสามารถที่จะผ่าน stage หนึ่งได้ โดยความเก่งของเซตเนี้ยจะขึ้นอยู่กับพลังเสริมที่เราใช้ ตอนนี้ผมเล่นเผ่าถุย ผมเล่นเผ่าฟูบิงใช่ไหมทุกคน แล้วก็ใช้ในส่วนของเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะหมากลุกนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะ ก่อนไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเซตที่ผมใช้มีกันบ้างนะ ในส่วนของสายที่ผมเล่นนะทุกคนจะเป็นสาย speed นะ อันนี้เล่นแล้วเข้ามือที่สุดเพราะว่าในส่วนของคิโดหรือว่าเคนโดไม่รู้ว่าจะจัด skill ยังไง แต่สาย speed เนี่ยผมไปลองเรียงมาก็ได้ตามนี้เลยนะครับ จริงๆใส่ได้ถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบช่องนะ แต่ผมใส่แค่หกพอเพราะว่าขี้เกียจกดปุ่มเยอะแยะวุ่นวายนะครับอ่ะซึ่งหลายๆคนครับอ่านสงสัยว่า เฮ้ยพี่ทำไมพี่มี skill point ถึง หกสิบ ได้วะ ทั้งที่มันตันแค่ ห้าสิบห้า ไม่ใช่หรอ เราสามารถที่จะเพิ่ม skill point ได้ด้วยเจ้า Red Potion ตัวนี้นะครับผมเจ้า Red Potion ตัวนี้ทุกคน หนึ่ง ชีวิตของเราเนี่ย เราสามารถใช้ได้แค่ สอง ครั้ง หนึ่ง ชีวิตหมายความว่ายังไงครับ เมื่อเราอยากจะรี stat เนี่ยให้เรากินในส่วนของ blue เข้าไปใช่ไหมทุกคน กินในส่วนของ blue ปุ๊บ stat ทุกอย่างของเรามันจะตันแค่ ห้าสิบห้า เว้ย แล้วเราก็กินเจ้า red ได้ สอง ครั้งประมาณนี้ น่าจะไม่งงกันนะครับ แล้วก็ น่าจะตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมาได้ว่ารี stat ยังไง ใช้น้ำยาบูตัวนี้นะ สามารถหาได้จากการลงดันหรือว่าใส่โค้ดนั่นเองเนี่ยครับผมสกิลแรกครับ ทุกคนที่เราใช้นั่นก็คือ Time Cut อ่าเจ้า Time Cut ตัวนี้ครับจะเป็นการที่เราพุ่งดาบไปข้างหน้า แล้วก็จะมีการฟาดฟันศัตรูตามเส้นทางที่เราพุ่งไป ซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ แต่ cooldown ค่อนข้างที่จะนาน สามสิบ กว่าวินาที ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของสกิลที่ สอง ครับ Fast Fang เจ้าตัวนี้จะต้องอัพ stat speed อยู่ที่ สี่สิบ นะ ถึงจะสามารถที่จะใช้ได้ อันนี้มันต้องมีเป้าหมายถึงจะสามารถใช้ได้เช่นกัน Fast Fang ครับ มันจะเป็นการที่เราพุ่งไปข้างหน้าครับ เหมือนกับ Time Cut เลย แต่วงเอ่อไม่ค่อยกว้างเท่าและสกิลจะแรงกว่า Time Cut มากๆนะครับผมซึ่งถ้าเราโดนขัดมันก็จะไม่โดนเหมือนกัน แล้วก็ศัตรูต้องอยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ในทางที่เราพุ่งไปมันถึงจะสามารถที่จะใช้ได้นะ สกิลต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ Spectre Step นะ เจ้า Spectre Step เนี่ยเราต้องมีในส่วนของค่าสกิล ห้าสิบ ถึงจะสามารถที่จะอัพได้อ่ามีมอนอยู่ใกล้ๆพอดีเดี๋ยวผมลองใช้เจ้าตัวนี้แหละ เจ้า Spectre Step ครับ เราต้องอยู่ใกล้ศัตรู เมื่อเรากดใช้นะ มันจะทำการวาร์ปแยกร่างแล้วก็ฟาดฟันศัตรูไปด้วยประมาณ สอง ครั้ง ระหว่างที่เราใช้สกิลของมัน cooldown ครับอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าวินาทีก็ cooldown นานพอสมควรเอ่อที่ผมใช้อยู่เนี่ย cooldown นานๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนก็ใช้เสริมกับสกิล ability ที่เราใช้อยู่นะตอนนั้นมันจะเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมาก ผมอยากให้ทุกคนไปเล่นฟูบิงโคตรเก่งนะครับผม Spectre Step อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ได้กดตีนะทุกคน นี่เห็นไหมที่สุดท้ายมันจะตีให้ ซึ่งสกิลนี้เป็นประโยชน์พอสมควรมาก เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูหลงทิศหลงทางได้นะครับผม แล้วก็สกิลต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ Dropping Fang เจ้าตัวนี้จะต้องใช้ค่า skill point อยู่ที่ สามสิบห้า จริงๆเอ่อเอาอันอื่นก็ได้นะครับผมที่คิดว่า combo กับสกิลตัวอื่นได้ แต่ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาสกิลอะไรมาแทนนะครับผมก็เลยเลือกใช้เจ้าตัวนี้ไปนะทุกคนสกิลตัวนี้ครับเมื่อเรากดใช้งานแล้ว มันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ กระทืบพื้นลงมานะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูครับ โอ้ cooldown ค่อนข้างที่จะไวนะทุกคนว่ามันใช้ stat ได้ไม่เยอะสกิลสี่ครับ โอ้โห เมื่อกี้โดนขัด โอ้ย ทุกสกิลในเกมนี้เราสามารถที่จะโดนขัดได้ ฉะนั้นก็ใช้สกิลอย่างระมัดระวังนะ ใช้ให้ดูครับ ประมาณนี้เลยแต่ damage มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมไปลอง test กับเอ่ออีกตัวของผมดูแล้ว และสกิลที่ ห้า ครับทุกคนนั่นก็คือ Waterfall Dance เราต้องใช้ในส่วนของค่า skill point สี่สิบเอ็ด ถึงจะสามารถที่จะใช้งานได้ เจ้า Waterfall Dance เนี่ยมันน่าจะเป็นสกิลที่ไม่สามารถโดนขัดได้ถ้าเรากดใช้ติดนะครับผมแล้วก็เป็นสกิลที่ดีพอสมควรนะทุกคน Waterfall Dance ครับ นี่มันจะเป็นการฟาดฟันไปเรื่อยๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่ใช้ระยะประชิดดี เราสามารถที่จะ counter skill สามครับ Spectre Step ได้ด้วย skill Waterfall Dance ได้นะครับผมระหว่างที่ศัตรูใช้เอ่อ Spectre Step เนี่ยแล้วก็กด Waterfall Dance เมื่อ skill ของ Spectre Step หมดผลไปเนี่ย Waterfall Dance มันยังจะที่จะหมุนอยู่นะครับผมยังที่ใช้งานอยู่นะค่อนข้างที่จะโกง และก็ skill สุดท้ายครับทุกคนนั่นก็คือ Phantom Trick ครับเราต้องใช้ในส่วนของ Skill Point ยี่สิบ ในการอัพเจ้า Phantom Trick ตัวนี้ครับจะเป็น skill ที่เอาไว้หลบหนีนะครับผมเมื่อเรากดใช้งานแล้วนะทุกคนมันจะปล่อยร่างแยกที่เป็นตัวปลอมออกไป แล้วก็ร่างจริงของเราจะวาร์ปแบบที่ทุกคนเห็นแบบเมื่อกี้เลย จะเป็น skill เอาไว้หนีนะครับผมรอ skill อื่น cooldown เสร็จนะ อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ability ผมใช้เป็นหมากรุกของเผ่าเอ่อ Full Bing ซึ่ง combo ได้เข้าขากับ combo ที่ผมจัดแบบมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่าเจ้า skill set ที่เราจัดมาเนี่ยมันจะโหดเทพซ่าแค่ไหนหรือว่ากระจอกมากๆนะ โอ้โหอ่ะ ping สามร้อยคือแบบกูจะเล่นยังไงเนี่ย มีดวงไม่พอนะทุกคนสำหรับเกมนี้ต้องมี ping ที่ดีด้วยครับ ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยเล่นยากมากๆ เพราะว่าการคลิกของเราแต่ละทีเขาน่าจะกันไว้ก่อนแล้วแหละ โอ้โห คือเดี๋ยวนี้ ping มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ แต่จะเอาเป็นข้ออ้างไหม ก็เอาเป็นข้ออ้างอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นถูกปะเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้ย มันใช้อะไรมาเออดูดิทุกคน โอ้โห ping นี่ผมเล่นกับใครเนี่ย โอ้ยคุณเล่นจากอินเดียเออโอเค หลบครับ โอ้โห กดไม่ติดอีก อืม แทงแม่ง โอ้ คนนี้เล่นสายหมัด เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้อยู่อีกทีก็วาร์ปมั่วเลย แล้วเราใช้ skill ได้ตอนไหนก็ไม่รู้ อืม กูเล่นจากอินเดียไอ้น้อง นี่แหละ เหตุผล เหตุผลที่ผมไม่อยากจะลงเอ่อ PVP เกมแนวนี้เท่าไหร่ทุกคน เซิร์ฟมันสวะนะครับ มันไม่เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่แบบ เหมือนกันทั้งคู่อ่ะ มันควรที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ไอ้นี่กันได้วะผมว่า ใช่ไหม เราควรที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์เอเชีย เซิร์ฟเวอร์ ยู เอส หรือว่าเซิร์ฟเวอร์บาบาบาในการที่จะลง rank เอ่อ rank เพราะว่าหลายๆเกมครับ พวกเอ่อ Dragon Ball อะไรอย่างนี้ เขาก็น่าจะมีการเลือกเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหม อันนี้ผมเสียเปรียบมากเลยนะผมบอกเลย เพราะว่าเขาใช้ skill อะไรไป ผมไม่สามารถที่จะกดกันได้ เขาใช้ไปแล้วอะ โอ้ ชนะ โอ้โห สี่ร้อย ping what the fuck โอ้ย เซตนี้มันแข็งแกร่งจริงๆ ping สี่ร้อยยังชนะ เหลือจะเชื่อ โอ้ เราเจอคน ping เท่ากันครับ ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะสำหรับคนนี้ โอเค
Recognize your emperor.
เฮ้ย ผมใส่ skill ผิดนะเนี่ย หรือว่าถูกวะ กด skill ไม่ค่อยติดเหมือนเดิม เขา ping หรือเปล่า เขากดกันไม่ได้เลย แล้วก็ อืม หมากลุกนี่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะ ฟูบิงดีมากเลยครับทุกคน ฟูบิงเป็นเผ่าที่ฟาร์มง่ายมากเลยนะ แล้วก็ขึ้น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ชิไคได้ไหมผมขอเรียกว่าชิไค ขึ้นง่ายเหมือนกันครับ
What is the desert but the ashes of my enemies?
แต่ผมก็ชอบแพ้ทางไอ้พวกไอ้นั่นอยู่ดีอะ <laughs> ควินซี่ ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่สแปม เล่นควินซี่มามีแต่ตัวสแปมทั้งนั้นเลย เล่นเจออะ แล้วก็หมากลุกปิด อืม แล้วก็หลบหนี แฟนทอมออก เอาตัวไหนตัวจริง พี่แทง โอ้ย มันเก่งจริงๆ ฟูบิง ผมแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะ ใครที่เริ่มเล่น เอ่อ เกมเนี้ย อยากให้ไปเริ่มเล่นฟูบิงมาก แม่งดีกว่า พวกยมทูตเยอะเลยครับ เซตนี้นะ ถ้า ping เราต่ำกว่า ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่เราจะชนะในส่วนของ พี วี พี แล้ว ping ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะทุกคน เชื่อปะ ไม่โม้ด้วย เอามาดีไอ้น้อง ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือเลยครับ แต่ฝีมือผมไม่มีหรอกที่ผมแม่งซุยเอา คนอย่างพี่มันจะเอาที่ไหนไปมีฝีมือไอ้น้อง
Recognize your
พี่เน้นมั่ว ตัวไหนตัวจริง แยกล่าง แยกเงาพันล่าง เอาหายตัว แล้วก็โดดใส่ เอาจริงๆ skill สี่ใส่ skill อะไรก็ได้ที่มันคิดว่า combo กันนะ คืออันนี้ผมใส่มั่วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะใส่อะไร แล้วก็เปิด skill block ไม่ได้อะจากที่มันใส่โค้ดมาเออ ก็เลย เอา skill นี้มาละกัน โอ้ เขาเล่นเป็นสายหมัดนะ ไม่รู้ว่าไปดูใครเขาเล่นมาหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย combo combo ต่อเนื่อง อุ้ย combo ต่อเนื่องไอ้น้อง แต่พี่หมากลุกอะดิ พี่ขัดได้อะดิ
Rise again.
เฮ้ย โอ้โห แย่เลยครับ อืม ผมถึงบอกไง อยู่ที่ฝีมือด้วย ถ้าแบบนี้ผมแย่แล้ว โว้ว หายตัวก่อน รอ skill cooldown อืม โอ้ย โห เกือบตายครับ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห กด skill ไม่ติดเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วตาย <laughs> โอ้โห เราพลาดไปนะ อ่า เดี๋ยวขออีกสักเกมแล้วกัน หนุกดี หนุกดี แต่ขอ ping น้อยๆหน่อยแล้วกัน ping เยอะไม่ไหววะ เกมนี้ครับเราเจอคน ping สองร้อยนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เป็นแหละ เป็น ไอ้เหี้ย เป็นเถอะ ให้มันเป็นเถอะ โอ้ย เราเจอพวกสายหมัดอีกแล้ว โอ้โห อืม ไอ้น้อง ที่ตามติด
Recognize your emperor.
โอ้โห แล้วกูเล่นยังไงเนี่ย คือแบบ สายหมัดอีกแล้วครับ เข้ามาไอ้น้อง เราค่อนข้างที่จะชนะทางสายหมัดนะ skill ของ เอ่อ หมากรุกของเราครับ ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เราค่อนข้างที่จะประมาทไป ตาที่แล้วเจอสายหมัดเหมือนกัน โอเค เราอย่าให้มัน combo เราได้ก็พออะ แค่นั้นเลย โอ้โห เฮ้ย มันแรงมากเลยอะ หมัดแรงมากเลย
But the ashes of my enemy.
ไอ้เหี้ยผมไม่มี damage เลยปะวะ <laughs> เออ ไอ้น้อง ไอ้น้อง อุ้ย ทำไมอ่ะ มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย หายตัว อุ้ย คือผมโดน skill combo แป๊บเดียวผมจะตายแล้วเว้ย แล้วดูมัน skill แล้วดูเรา skill โอ้โห สายหมัดขี้โกงมาก โดน skill ไม่กี่ทีเกือบตายครับ โอ้โห เกือบแพ้ โอเคครับ เกมนี้เราเจอกับคนที่ใช้ เอ่อ มันคืออะไรนะ เซมบงซากุระนะ แล้วก็
I am a
หนีก่อน ไอ้พวกเซมบงซากุระนี่ผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางไอ้น้อง ที่แพ้ทางเซมบงซากุระ แล้วก็ ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริงไอ้น้องลองทายดูโอ้ยโอ้ยกันได้ พี่ก็หลบตัวไหนตัวจริงอ้าวไล่ตามตัวปลอมอ้าว อืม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 ซอกแซกซิซาร์ แทงเลย แล้วพี่ก็มงเหลือง เฮ้ย <laughs> เฮ้ยโอ้โห เรา skill ไปเยอะเหมือนกันนะแต่ทำไมมันตีเราแป๊บเดียวเราจะตายวะทุกคน เอายิงปะมัน เพราะว่ามันเอ่อของแต่งตัวดีกว่าเราเหรอ ใช่ปะ คือผมว่าผมก็ตีไปเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยผมโดนตีไม่กี่ทีผมจะตายแล้วอะ อุ้ยโอ้โหทำ damage ไปประมาณเจ็ดร้อยครับกว่ามันจะตาย ว้าวแสดงว่าของแต่งตัวที่เขาแจกมานี่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเหรอ อุ้ยเดี๋ยวผมต้องไปลงเรทหาของแต่งตัวหน่อยซะแล้ว โอ้โหตีไปเยอะมากไม่ตายอ่ะดีนะที่ ping เราประมาณห้าสิบครับถ้า ping เราสองร้อยแล้วเจอเซมบงซากุระเมื่อกี้ผมบอกเลยแพ้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับถ้ามีอะไรที่อยากจะแชร์กันหรือว่าอยากจะแชร์ให้กับผู้เล่นใหม่ก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์มีความคิดเห็นยังไงก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์อยากให้ทำคลิปอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนไปดูครับฟูบิงแล้วก็มีเอ่อหมากรุกนี่แม่งโคตรสนุกเลยทุกคน